สวัสดีครับทุกคนผม Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะ ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้ครับผม เกมที่ชื่อว่า Mercurial ในเกม Mercurial นะครับ เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักเวทนะครับ สายเวทต่างๆนะครับ จอมขมังเวท แล้วก็พยายามสะสมอ่า spell ต่างๆนะครับร่ายเวท แล้วก็ไปทำภารกิจนะ คือพูดชื่อธีมเหมือนอลังการมาก จริงๆ มันคือการสะสมเหมือนสะสมเพชร แล้วก็เพชรไปแลกคะแนน <laughs> แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ไปดูวิธีการเล่นกันเลยครับผม โอเค เกม Mercurial นะครับ มาดูวิธีการเล่น Set up นะ แล้วก็ธีมของเกมกัน เดี๋ยววันนี้จะให้น้องมิ้นนะครับ มาเป็นผู้ช่วยนะครับ ก็เกมเนี่ยธีมมันจะเป็นเหมือนว่าเราเป็นนักเวทนะ แล้วเราก็ต้องพยายามสะสม spell ต่างๆนะครับ แล้วก็ร่ายเวทเพื่อได้คะแนนนะ มันจะเป็นเหมือน quest อะเราต้องไปทำ quest แล้วก็ได้คะแนนตามนี้ เช่น เนี่ยออกออกไปผจญภัยตามที่ต่างๆนะ แล้วก็มีสัตว์มีสัตว์วิเศษด้วยนะครับ คือธีมอลังการมาก แต่จริงเกมแม่งเหมือน Splendor <laughs> ก็คือเก็บเพชรแลกเพชรประมาณนั้น แต่ว่าการเก็บเพชรมันก็จะไม่ง่ายขนาดนั้น มันจะมีการร่ายรำหน่อย เปลี่ยนธาตุนู่นธาตุนี่นะครับ ก็การ set up นะ คือมาเล่นได้ตั้งแต่สองอ่าหนึ่งถึงสี่คนนะครับ solo mode ก็มี แต่ว่า solo mode แนะนำไปอ่านเองนะ เพราะผมไม่เคยเล่น ผมเล่นสอง สองคนไปแล้วหนึ่งรอบนะ ก็อย่างนี้ เล่นสองคนเนี่ย เราจะวาง set up ตรงนี้นะครับ มี มันจะมีการ์ดทั้งหมดอยู่สาม สามล็อก อ่า เดี๋ยวมิ้นเปิดหน้าตรง set up หน่อย อันนี้น่าจะเรียกว่า spell spell ก็เปิดไปหกใบนะครับ อันนี้เป็น alteration card alteration ถ้าพูดภาษาไทยง่ายๆ คือเหมือนกับการเล่นแร่แปรธาตุนะ การเปลี่ยน เปลี่ยนหน้าเต๋า มีล็อกนี้หกใบ แล้วก็พวกการ์ด quest ตรงนี้ก็จะมีหกใบนะครับ ก็ใน ใน rulebook จะมีบอกอยู่แล้วนะ เหมือนเปี๊ยบเลย แล้วก็หิน อ่า เพชรฟ้า ไอเพชรน้ำเงินกับเพชรขาวเนี่ย ในชื่อมันจะเป็น Osity กับ Mana นะครับ ถ้าผมเรียกใช้คำว่าเพชร เพชรฟ้าเพชรขาวก็ขอให้เข้าใจ ก็เอาง่ายๆนะ ไอเพชรพวกเนี้ยมันเอาไว้ร่ายเวทครับ แล้วเพชรฟ้าเนี่ยทุกครั้งที่ร่ายเวทมันจะกลับเข้ากระดานเราไม่หายไปไหน แต่เพชรขาวทุกครั้งที่ร่ายเวทมันจะกลับมาในกล่องนะครับ ก็ใช้แล้วหมดไป ส่วนไอเนี้ยคือหนึ่งก็คือหนึ่งคะแนนง่ายๆ มันจะเป็นเหมือนโบนัสให้เรานะครับ เป็นการนับคะแนน ไอการ์ด quest พวกเนี้ยตรงกลางก็คือการ์ดคะแนน หลักๆก็คือเราสะสมเวทได้ถึงเท่าไหร่แล้วเราร่ายเวทเสร็จแล้วเราก็มาหยิบการ์ดคะแนนนะครับ อีกบอร์ดหนึ่งที่เราจะมีวางก็คือ บอร์ด Equilibrium ถ้าพูดภาษาไทยแบบง่ายๆ ก็คือเหมือนเวลาเราร่ายเวทเนี่ยเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะร่ายให้มันเป็นพลัง rune หรือว่าพลัง restore ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราร่ายแล้วเนี่ยมันเลขดันเท่ากันพอดีนะครับ สมมุติว่าเราร่ายแล้วมันได้ได้สิบ สิบ restore กับสิบ rune เราก็จะมาดูว่าอ่ามันได้สิบแสดงว่ามันจะได้โบนัสเพิ่มอีก แต่อันนี้มาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เรามาดูกันที่การ set up นะเมื่อกี้ที่ผมวางไปใช่ไหมครับอืม ตรงนี้ต้องวาง Authority สองเม็ดเพราะเราเล่น สอง คน แต่ถ้าเราเล่น สาม คน สี่ คนก็ต้องวางเพิ่มไปนะครับ แล้วทุกครั้งที่มันถูก discard ไปก็วางไปเรื่อยๆนะครับ คือเหมือนซ้ายสุดอะจะได้โบนัส ส่วนไอ้พวก quest พวกเนี้ยจะได้ทุกครั้งที่ทำ quest เสร็จก็จะได้ หนึ่ง ขาวกับ หนึ่ง น้ำเงินฟรีๆนะครับ อ่ะทีนี้บอร์ดของเราก็มันจะมีตัวละครทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็จะมีตัวเนี่ย Elementalist นะ ตัว Arcanist Enchanter แล้วก็ Chaosmancer อ่า Chaosmancer นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้จะมีพลังพิเศษใช่ไหม แต่ตอนเริ่มต้นเขาแนะนำว่าให้เราพลิกอีกด้านหนึ่งครับ เมื่อเราพลิกอีกด้านหนึ่งเนี่ย ทุกตัวมันจะเป็นตัว Initiate ก็เหมือนกับเป็นตัว Beginner แล้วพวกตัว Beginner เนี่ย พลังเริ่มต้นจะเหมือนกันหมดเลย ยกเว้นแค่เวลาเปลี่ยนธาตุแสงอ่ะ จะเปลี่ยนเป็นธาตุอื่น อย่างเช่นตอนนี้เปลี่ยนแสงเป็นน้ำ เปลี่ยนแสงเป็นสายฟ้า อันนี้ก็น่าจะเป็นดิน อันนี้น่าจะเป็นไฟ เออ ก็คือมี สี่ อันนะครับ แล้วก็ อ่า ไอ้ธาตุ ไอ้เนี้ย ไอ้พลังเริ่มต้น อันนี้เขาเรียกว่า sigil นะครับ คือทุกคนอยู่กับผมเนี่ย <laughs> ต้องอยู่กับผมมันจะเยอะหน่อย ไอ้พวกเนี้ย sigil จะเริ่มต้นไม่เหมือนกัน ซึ่ง sigil เนี่ยมันเอาไว้เวลาเราไปแลกธาตุครับ เพราะว่าการที่เราแลกธาตุปกติเนี่ย ไอ้พวกการ์ดพวกเนี้ยมันจะสามารถแลกได้ เช่นแบบว่า อ่า สายฟ้าเป็นน้ำ น้ำเป็นดิน ดินหรือไฟแลกเป็นธาตุมืด ดินเป็นธาตุไฟหรือธาตุสายฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่การ์ดบางใบเนี่ยมันจะมีลูกศรเป็นแบบว่า two way นะครับ อ่า เดี๋ยวผู้ช่วยช่วยหาหน่อย ซึ่งการ์ดที่เป็นลูกศรเป็น two way เนี่ย เราจะสามารถแลกขึ้นแลกลงได้นะครับ อย่างเช่นใบนี้ ใบนี้บอกว่า อ่า ใบนี้นะ ใบนี้บอกว่าเราสามารถแลกน้ำเป็นสายฟ้าได้ แต่ว่า ขออนุญาต อ่า มาใกล้ๆตรงนี้ น้ำเปลี่ยนเป็นสายฟ้าได้ แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนจากสายฟ้าเป็นน้ำเนี่ย เราจะต้องมีสัญลักษณ์ sigil รูปดาบสองอันในในกระดานเรานะครับ ซึ่งถ้าเราเริ่มต้นมาแล้วเรามีหนึ่งอันแล้วนะ อันนี้ไม่มี อันนี้เป็นสัญลักษณ์อื่นนี่ไม่ใช่รูปดาบ มันจะมีบางตัวที่เป็นรูปดาบ อยู่ไหนวะ อ่า ตัวนี้ อย่างเงี้ย เท่ากับว่าเรามีรูปดาบแล้วหนึ่งอันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเล่นไปแล้วเราสามารถแลกการ์ด quest ได้ที่เป็นรูปดาบ อย่างเช่นใบนี้ อ่า หยิบใบนี้มา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รูปดาบจาก quest อีกหนึ่ง แล้วก็ได้รูปดาบจากกระดานเราอีกหนึ่ง เวลาเราแลก เราจะสามารถแลกสายฟ้าขึ้นไปเป็นน้ำได้นะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะ ก่อนที่จะลึกไปกว่านี้ อ่า อันนี้เก็บไป แล้วก็เวลาเริ่มต้นนะครับ สมมุติว่าเราเล่นเป็น Initiate นะ สำหรับ สอง ตัวนี้นะครับ อ่า ผมมีหนึ่งตัว มิ้นมีหนึ่งตัว เราก็จะได้ อ่า มานาเริ่มต้น คนละ ห้า มานา หยิบมานาไป แล้วก็เราจะได้ตัว Audacity เริ่มต้นที่ สาม เม็ด อย่างนี้ แล้วเราก็จะเริ่มเล่นนะครับ โดยที่ผมบอกแล้วเป้าหมายคือเราต้องต้องหยิบการ์ดเวทมา spell มานะครับ เพื่อเอาไว้ร่ายเวท แล้วทุกครั้งที่เราจะหยิบเนี่ย เราจะต้องมีธาตุรองรับมันนะครับ เริ่มต้นมาถึงเนี่ย เราได้ลูกเต๋าหกลูกนะ เราจะต้องทอยเลยครับ อ่า สมมติผมทอยปุ๊บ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  ทอยออกมา หกลูกอย่างนี้ อ่า ถ้าแอบโกงนิดนึง จะได้ให้เห็น อ่า สมมุติตาผมนะครับ ตาแรก choice ที่เราสามารถทำได้มีอะไรบ้างนะครับ ใน rulebook เนี่ยจะมีอยู่แล้วนะขอ rulebook หน่อยครับ มันจะมีบอกอยู่แล้วนะว่า อ่า การเริ่มเล่น turn เราเนี่ย ง่ายๆเลยนะ มันจะให้เราเลือกว่า take and play หรือไม่ก็ร่ายเวทนะครับ การ take and play เนี่ยก็คือจะ play ก่อนแล้วก็ take ก็ได้นะ take play play take อะไรก็ได้ หรือว่าการร่ายเวทเราเลือกทำได้แค่หนึ่งอย่างในหนึ่งรอบนั้น การ take นะครับสามารถทำอะไรได้บ้างคือการหยิบ อันดับแรกคือหยิบ อ่า หยิบ skill alteration นะครับ skill alteration คือแถวนี้ครับ หยิบใบไหนก็ได้ขึ้นมือ นับเป็นหนึ่ง action แล้วก็จบรอบเลย ถ้าเราหยิบจากสองใบแรกเราก็จะได้อ่าเพชรแถมมาด้วย อันดับสองคือการหยิบ spell นะครับ การหยิบ spell ก็คือการหยิบแถวล่างสุด ซึ่งสมมุติว่าผมหยิบ อ่า ผมหยิบให้ดูเลย สมมติการผมหยิบ spell ผมหยิบ spell ใบนี้ เมื่อผมหยิบมาปุ๊บ ผมต้องร่ายเวทเลยนะ เอ้ย ไม่ใช่ผมต้องร่ายเวท ผมต้องเตรียมของรอเลย ผมไอดูตรงนี้นะครับ อันไหนที่มันมีสัญลักษณ์เป็นขอบอย่างเงี้ย ขอบที่มีสัญลักษณ์เขาเรียกว่าอะไรวะ มันเออขอบที่มีสัญลักษณ์ <laughs> นั่นแหละ สองอัน แสดงว่าจะต้องวางแบบนี้เท่านั้นนะครับ ผมก็ต้องวางสายฟ้าลงไปสองอัน ส่วนด้านซ้ายสุดเนี่ยเขาบอกว่าจะวางสายฟ้าก็ได้ หรือว่าจะวาง mana สองเม็ดก็ได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าอ่ะผมไม่มีสายฟ้าแล้ว ถ้างั้นผมวาง mana ดีกว่า แล้วเมื่อกี้ผมหยิบมาจากใบแรกใช่ไหมครับ ผมก็เลยมีส่วนลด mana หนึ่งเม็ด แปลว่าผมจะเอา mana จากกระดานผมมาวางเนี่ยได้แค่ได้ใช้แค่เม็ดเดียวก็พอ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมตัดสินใจจะร่ายเวทใบเนี้ย ผมก็มีของพอแล้ว แล้วผมก็จะได้คะแนนตามตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราอธิบายการคะแนนอีกรอบหนึ่ง แล้วพอเราหยิบไปเสร็จมันก็จะเลื่อนมาครับ ทีนี้ก็ตาเพื่อนต่อ ซึ่งตาเพื่อนเขาก็จะ เขาก็จะเห็นแล้วว่า อ่ะ อันนี้มันเลื่อนไปหาเขาแล้วนะ ใบ ใบแรกจะได้รับส่วนลด mana หนึ่ง ใบที่สองจะได้ส่วนลด Audacity หนึ่งเม็ดนะครับ แล้วมินก็เขาก็จะเล่นเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเขาก็หยิบใบนี้ไปเหมือนกันแล้วกัน อ่ะ มีธาตุพอพอดี หยิบไป อันนี้คือการ action แรกก็คือการหยิบ spell นะครับ โอเค action เมื่อกี้ action ต่อมาใช่ไหม คือ อ๋อ ผมมี ผมบอกไปแล้วว่ามันคือการหยิบ alteration หยิบ spell แล้วก็วางของใช่ไหมครับ อีกอันหนึ่งก็คือบางทีเนี่ย mana เราไม่พอครับ หรือว่าไอใบที่เราอยากได้อะมัน มันยังไม่ถึงสักที สมมุติผมอยากเล่นใบนี้ใช่ไหม ผมก็บอกว่า อ่ะ ถ้างั้นตานี้ผมขอ discard หนึ่งใบแล้วกัน คือ recycle เขาบอก เขาพูดอย่างนี้นะ ก็คือ recycle เอาใบเนี้ยทิ้งไปครับ ทิ้งไปหนึ่งใบ ทั้งหมดจะเลื่อนมา แล้วก็เปิดหนึ่งใบใหม่ แล้วเมื่อเราทำอย่างเงี้ยเราจะได้เม็ดขาวนะครับ All City ฟรีหนึ่งเม็ดด้วย แล้วก็จะเป็นตาคนอื่นต่อ อันนี้คืออีก action หนึ่ง ส่วน action สุดท้ายนะครับ คือการ อ่า exhaust การ์ดขึ้นมือ คือตอนเริ่มต้นเนี่ย เราลืมอธิบาย ตอนเริ่มต้นเราจะต้องได้การ์ดสองใบนี้เริ่มต้น ขอบเขาเรียกเรียกว่าสีอะไรนะ
สีเทา
สีเทา เนี่ยมันจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่า ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะได้การ์ดอันเนี้ยสองใบ และไอเนี้ยสุ่มหนึ่งใบเริ่มต้นขึ้นมือทุกคน เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ในในรอบนั้นน่ะ ถ้าเราตัดสินใจจะเล่นการ์ดใช่ไหมครับ take and play สมมติผมเล่นการ์ดปุ๊บ อ่า เราก็จะทำตามไอ้พวกนี้ได้ อย่างเช่น จะหมุนเต๋าก็ได้ จะสลับธาตุก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะให้หมุนเต๋าใหม่แล้วก็เล่นอีกหนึ่งใบอะไรเงี้ย มันจะมีหลายอย่างให้เราเล่น ถ้าเราอยากจะเอาการ์ดขึ้นมือเนี่ย ก็นับเป็นหนึ่ง action นะครับ ก็จะเอาการ์ดขึ้นมือได้ อันเนี้ยก็ถือว่าครบแล้วนะ ครบทุก take แล้ว แล้วก็ play ก็คือการเล่นการ์ด alteration นะครับ เมื่อเราเล่นจนครบหมดนะครับ อ่า เมื่อเราไม่ใช่เล่นจนครบ เมื่อเราเล่นจนเรามีอุ๊ยมีการ์ด spell มากพอนะครับ อ่า อันนี้ผมขอตัดมานะครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมหยิบการ์ดมาเรื่อยๆนะครับ สามใบแล้ว แล้วก็วางธาตุไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอเค ผมพอใจแล้ว ผมที่เลือกที่จะสามารถที่จะร่ายเวทได้นะครับ ก็คือการ cast การ cast นะครับ ก็คือ สามใบนี้ ผมจะร่ายออกมา แล้วมันจะมีพลังทั้งหมด สอง แบบที่ผมเคยบอกไปใช่ไหมครับ ก็คือพลัง rune กับพลัง restore ซึ่งมาดูกันว่าได้พลังเท่าไหร่ อ่า พลัง rune นี่ได้สามนะครับ บวกกับ อันนี้บอกว่าพลัง rune เท่ากับเม็ดขาวที่ผมมีในกระดาน บนกระดานเนี่ยผมมีทั้งหมด หก เม็ดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น หกบวกสาม เท่ากับ เก้า อันนี้เขาบอกว่าพลังจะได้เป็นพลัง restore เท่ากับ สาม คูณจำนวนการ์ดเวทที่ผมร่ายนะครับ ซึ่งผมร่าย สาม ใบ เท่ากับว่าได้ทั้งหมดเป็น เก้า นะครับ ก็กลายเป็นว่า เก้า กับ เก้า พอดีนะ ซึ่งเอาจริงๆคือ เก้า เนี่ยมันหยิบอะไรไม่ได้เลยครับ มันต้องใช้ สิบ ด้วยซ้ำถึงจะพอ แต่ว่าด้วยความที่ผมร่ายพลัง rune และพลัง restore นะครับ เป็น เก้า ทั้งคู่ ก็เลยเกิด equilibrium เกิดขึ้น นี่อลังการไหม อลังการงานสร้าง ซึ่งพอมันเป็น เก้า ใช่ไหมครับ มันก็จะมาตก tier ตรงนี้พลังเนี่ย แล้วกลายเป็นว่าพลังผมจะเปลี่ยนไปเป็น สิบหก หรือ ยี่สิบเอ็ด ครับ ให้ผมเลือกได้ หนึ่ง พลัง แล้วก็ได้ของรางวัลเป็นหินขาวด้วย หนึ่ง อัน อ่ะ หยิบหินขาวก่อน ซึ่งพลัง สิบหก กับ ยี่สิบเอ็ด ผมเลือกอะไรได้บ้าง อันไหนคุ้มสุด ช่วยเลือกหน่อย สิบหก กับ ยี่สิบเอ็ด
อาสิบเก้า
น่าจะเป็นอันนี้ปะสิบหก
อืม
เออ อันนี้น่าจะคุ้มสุดนะ ได้ หก คะแนน ก็เอาใบนี้มาที่ตัวเรานะครับ แต่จริงๆการเลือกใบนี้นอกจากว่าเราจะเอาคะแนนที่คุ้มสุดบางทีเราต้องดูสัญลักษณ์ด้วยว่าเราอยากจะทำ combo อะไรหรือเปล่า นะครับแล้วก็เอาใบนี้มาไว้ที่ตัวเรานะ แล้วไอหินตรงนี้ก็จะได้เป็นของรางวัลนะครับทีนี้ ไอที่เราไล่ไปทั้งหมดเนี่ย มานา สีน้ำเงินกลับเข้ากระดาน แล้วก็ลูกเต๋าทั้งหมดเราต้องทอยใหม่ครับเอามาทอยใหม่ และการ์ดพลังตรงนี้ ก็คว่ำไว้ข้างๆเรานะครับเพราะว่าตอนจบเกมเนี่ย มันจะมีการนับไอ้พลังด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราได้สัตว์พิเศษ สัตว์พิเศษก็คือพวกนี้ มันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าเราจะทำยังไงถึงเราถึงจะได้มันมานะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่าผมไล่เวทไปสามใบใช่ไหมครับแล้วผมใช้ธาตุน้ำธาตุสายฟ้าแล้วก็ธาตุดินพอดีเนี่ยผมจะได้สัตว์ตัวนี้นะครับน้องพญานาคเนี่ย มาไว้ที่ตัวนะครับแล้วตอนจบเกมนะ น้องจะให้เราสองคะแนน บวกกับ ทุกๆธาตุที่เราไล่ไปเนี่ยครับทุกๆธาตุน้ำที่เราไล่ไปทุกสองใบได้หนึ่งคะแนนอย่างเช่นถ้าจบเกมผมไล่ธาตุน้ำไปสิบใบผมก็จะได้อีกห้าคะแนนบวกสองเป็นเจ็ด ก็เป็นเจ็ดคะแนนเนี่ย on top อีกทีหนึ่งนะครับคะแนนมันจะยุบยิบยุบยิบเต็มไปหมดเลย แล้วก็ทีเนี้ย equilibrium เนี่ย ถ้าเราไล่นะครับขั้นหนึ่งไม่มีรางวัลขั้นสองเมื่อกี้ผมไล่ไปใช่ไหมได้หินขาวหนึ่งอัน ขั้นสามได้หินขาวสองอันและขั้นสี่ได้หินขาวสองอันบวกคะแนนหนึ่งอันนะครับคะแนนหนึ่งคะแนนหนึ่งอัน และเราจะได้อันนี้ด้วยเป็นเหมือนความสามารถพิเศษเราใช้ได้หนึ่ง action นะครับก็คือเมื่อถึงรอบเราเนี่ย อันนี้ไม่นับเป็น action นะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนลูกเต๋าของเราหนึ่งลูกนะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำหรือธาตุดินได้เลยเลือกเอาเลยนะครับหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ได้อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเวลาเราไล่เวทเนี่ยเราจะได้พลัง rune บวกอีกสองนะครับแล้วเมื่อเราใช้เสร็จเราก็จะกลับคืนไปเอาไปแปะไว้เหมือนเดิม แล้วบางทีถ้าเราเอาใบนี้มาไว้ที่ตัวใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนเนี่ยดันได้ Equilibrium ด้วยเหมือนกันแล้วเรายังไม่ทันใช้นะครับเพื่อนจะหยิบไปจากเราแทน มันจะไม่กลับมาตรงกลางมันก็จะสลับไปสลับมาถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้สักทีเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้มาคุณก็รีบใช้นะครับก่อนที่เพื่อนจะแย่งเอากลับไป อ่านี่คือคะแนนของ Equilibrium นะ ทีนี้มันจะมีการ์ดการไล่เวทเนี่ยครับที่เป็นธาตุแสงด้วย ซึ่งการ์ดธาตุแสงก็จะเป็นการ์ดที่มีสัญลักษณ์อย่างนี้ เพราะปกติเนี่ยไอ้ลูกเต๋าหน้าแสงเนี่ยมันเอาไปทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะไอ้พวกนี้มันใช้แค่ดินน้ำลมไฟใช่ไหม ทีนี้เราไล่ธาตุแสงไปเพื่ออะไรอันดับแรก มันจะได้คะแนนมากขึ้น อย่างเช่นการ์ดใบนี้นะครับสมมุติว่าเราอยากไล่การ์ดใบนี้ใช่ไหม แล้วเราว่าใช้ธาตุน้ำหนึ่งอัน อ่าธาตุน้ำสองอันเลยไม่ต้องใช้มานาก็ได้อ่ะธาตุน้ำสองอัน เราเนี่ย จะ ได้คะแนนสามคะแนนใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่า ตอนเราไล่เวทเนี่ยเราดันมีธาตุแสงที่ตัวเราหนึ่งอันพอดีไอ้การ์ดใบนี้จะกลายเป็นห้าคะแนน restore แทน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไล่เวทนะครับรอบนั้นเนี่ยเราไล่เวทสามใบ ที่เป็นธาตุแสงนะครับแล้วก็มีแสงหนึ่งอันที่ตัวใช่ไหมเราจะได้สัตว์วิเศษตัวนี้ด้วยนะครับน้องนกกระตั้ว ซึ่งได้นกตัวนี้มาก็จะได้สองคะแนนบวก ทุกสองธาตุแสงได้อีกหนึ่งคะแนนนะครับประมาณนี้สัตว์วิเศษมันก็จะ ประมาณนี้แหละแล้วก็อันนี้บอกว่า ตอนที่เรา ไล่เวทเนี่ย เรา rune ถึง ยี่สิบเจ็ด หรือว่า restore ถึง สามสิบแปด เราจะได้สัตว์ตัวนี้มานะครับ อ่า ประมาณนี้ มันก็จะมีหลายฝั่ง อันนี้บอกว่าถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราไล่เวทสี่ใบ เราจะได้ตัวนี้ น้องจิ้งจอก แล้วก็น้องนกฮูก นี่ทำอะไรได้วะ อ๋อ สิบสอง ก็คือขั้นสุดนี่ โอ้โห อันนี้ยากนะ สิบสอง Equilibrium สิบสอง เมื่อไหร่ได้การ์ด ได้การ์ดน้องนกฮูกตัวนี้นะครับ เป็นโบนัสไป อ่า บอกว่า การ์ดเวททุกใบที่ไม่ใช่การ์ดธาตุแสง ทุกสามใบได้หนึ่งคะแนน อือฮึ อ่า อันนี้ก็คือการไล่เวทนะครับ เมื่อเราไล่เวทเสร็จที่ผมบอกไป เคลียร์ให้หมดนะ แล้วก็ ผมว่าอันนี้น่า น่าจะได้ concept ในการเล่นแล้วล่ะ น่าจะเริ่มเข้าใจแล้ว เพราะว่า มันไม่มีอะไรมากครับ คือเราไล่เสร็จ แล้วก็เคลียร์กระดาน แล้วไอ้ ไอ้การ์ดที่เราไล่เสร็จก็ไปคว่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอจะไล่เวทต่อไปก็ต้องหยิบการ์ดมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ส่วนการ์ดตรงกลางที่เอาไว้ alteration เนี่ย ก็เรามี hand limit แค่ห้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะทิ้งเนี่ย เราใช้ action การทิ้งได้นะครับ action ทิ้งการ์ดก็คือขวาล่างตรงนี้นะครับ การที่จะเลือกใช้ action ไหนก็ตามจาก alteration card นะครับ ก็คือจากการ์ดใบนี้นะ เราจะเลือกว่าเนี่ยหนึ่ง หรือสอง สาม เลือกเอาว่าจะเอาจะทำความสามารถไหนนะครับ ไม่สามารถใช้ได้ทั้งหมดในรอบเดียวนะ ถ้ารอบนี้ คุณอยากเปลี่ยนธาตุคุณก็เล่นอันนี้ นะ ถ้ารอบนี้คุณอยากพลิกลูกเต๋า พลิกจากด้านหนึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านที่ตรงกันข้ามเนี่ยก็ใช้อันนี้ หรืออันนี้บอกว่าให้คุณทอยลูกเต๋าได้อีกสองใบ แล้วก็ได้เล่นการ์ดอีกหนึ่งใบ อันนี้บอกว่าให้คุณทิ้งการ์ดใบนี้ ทิ้งไปเลย แล้วก็ทิ้งหินขาวด้วยหนึ่งอัน แล้วคุณจะได้เล่นอีกหนึ่ง action นะครับ ก็เป็นการ discard การ์ดใบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะ อ่า อ่า ทีนี้เรามาดูบอร์ดดีกว่า ผมว่า อ๋อ โทษที เกมจะจบ เมื่อ เราได้การ์ดฮีโร่นะครับ การ์ด heroic พวกเนี้ย ครบตามจำนวน เขาบอกว่าถ้าเราเล่นสองคนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครได้การ์ด heroic ครบห้าใบ เกมก็จะจบนะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้ถ้าผมเล่นก่อนใช่ไหม แล้วมิ้นเป็นคนที่สอง ถ้า มิ้นจบก่อนนะครับ ผมก็จะได้ อ๋อจริงๆมันค่าเท่ากัน คือไม่ว่าไม่ว่าใครจะจบก่อน ก็คืออีกคนนึงอ่ะ จะได้จะได้ไล่เวทอีกคนละหนึ่งครั้งแค่นั้น แต่จะไม่ได้เล่นเพิ่มแล้วนะ จะมาหยิบการ์ดเพิ่มหยิบหินเพิ่มเนี่ยไม่ได้ละ คือถ้าคนนึงได้ห้าใบปุ๊บ บังคับให้อีกคนนึงต้องไล่เวทเลย แล้วก็จบรอบนะครับ จบเกมเลย ถ้าเล่นสองคนต้องมีห้าใบ สามคนต้องมีสี่ใบ สี่คนต้องได้สามใบนะครับ แล้วก็ นับคะแนนไปนะ นับคะแนนพวกเนี่ย heroic พวกสัตว์วิเศษนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ ทุกๆสอง sigil ที่ได้ซ้ำกันได้อีกหนึ่งคะแนน อ่า ทุกๆสองได้ ทุกๆสองที่ซ้ำกันได้หนึ่งคะแนน แล้วก็ ทุก set of สาม ได้อีกหนึ่งนะครับ set of สามหมายความว่าถ้าจบแล้วเรามี หนึ่ง สอง สามอันนี้ได้ไปได้ไปหนึ่งคะแนน แล้วก็อย่างเงี้ยมีหนึ่งคู่ได้อีกหนึ่งคะแนนนะครับก็คะแนนมันยิบย่อยพอสมควรเลย ก็ใครที่ อยากมาอ่านตรงการนับคะแนนดูที่ตรงนี้ได้นะครับ ที่ด้านหลังสุดของ rulebook เลย โอเค อ่ะ สุดท้ายละมาดูที่ตัวละครบ้างนะครับ อ่ะขออนุญาตเก็บ เก็บมานะเริ่มต้น ตัวละคร มาดูกันว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะครับ อันนี้ ตัวนี้ก่อนเลยตัวแรก Enchanter ตัวนี้บอกว่าเริ่มต้นมานะครับ มี sigil อันนี้เป็นสัญลักษณ์เริ่มต้นของเขานะ ได้ลูกเต๋าหกลูก เริ่มต้น ได้ mana ห้าอัน ได้ Audacity แค่อันเดียวนะครับ ได้หินขาวแค่อันเดียว แล้วก็ความสามารถเขาเนี่ยคือเปลี่ยนแสงเป็นสายฟ้าได้ แล้วก็เริ่มต้นความสามารถเขาที่พิเศษที่สุดก็คือเริ่มต้นเนี่ยเขาจะได้การ์ดเริ่มต้นสองใบ แล้วก็จะได้อีกสามใบสุ่มมา ก็คือได้เต็มมือตั้งแต่แรกเลยนะครับ ปกติคนอื่นได้แค่สามใบ อันนี้ตัวแรกนะ ตัวที่สอง ตัวนี้ ตัวนี้เป็นพลังแสงนะครับ อ่าเขาจะมาพร้อมการ์ดด้วยไหนวะ หาไม่เจอ
แต่ลูกเต๋า
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย ช่วยหาหน่อย อ่า ตัวนี้นะ Arcanist นะครับ ตัวนี้บอกว่า เริ่มต้นมาได้ sigil แบบนี้นะครับ ได้ลูกเต๋าห้าลูกเริ่มต้นไม่ได้หกนะ ตัวนี้ได้แค่ห้า ได้ mana หกอันนะครับ แล้วก็ได้ อ่า mana ขาวนะครับ Audacity หนึ่งอัน แล้วตัวนี้ความสามารถพิเศษของเขาคือ เขาจะมีธาตุแสงติดตัวตลอดเวลาเลยครับ แปลว่าถ้าเขาอยากจะร่ายเวทแบบเนี้ย ที่มันจะต้องมีลูกเต๋าอ่าลูกเต๋าแสงหนึ่งอันเพื่อ active ให้มันได้เป็นพลังแสงใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่ต้องมีเลยเพราะว่าเขามีติดตัวตลอดเวลานะครับ ก็เป็นข้อดีของเขานะ แล้วก็ ไอตัวการ์ดเริ่มต้นของเขานะครับ เขาจะได้เป็นขอบสีทองด้วยหนึ่งอันนะ เป็นใบนี้นะครับ ก็จะแตกต่างจากชาวบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ เราหาไม่เจอ ข้ามไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ตัวต่อไป ตัวละครต่อไป คือตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ Elementalist นะ ตัวนี้ความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยครับ ก็คือ ไม่มีอะไรเลย มีแค่การ์ดใบนี้ <laughs> ที่พิเศษของเขา ก็คือเขาเนี่ยจะได้อ่าลูกเต๋าเริ่มต้นหกนะครับ mana ห้าอัน Audacity ศูนย์นะ mana ไม่ได้เริ่มต้นเลยนะครับ mana ขาวเนี่ย แต่ว่าไอการเริ่มต้นของเขาเนี่ย นอกจาก การ์ดธรรมดาอันเนี้ยหนึ่งอัน ไอการ์ดเนี่ยจะพิเศษหน่อยก็คือทุกครั้งที่เขาเล่นทิ้งการ์ดใบเนี้ยครับเขาจะหยิบ mana ขาวได้ทีละสองเม็ดเลย ก็จะเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ เป็นความพิเศษ ของเขา อ่าแล้วก็ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายคือตัวนี้ ขอหยิบตัวนี้มาหน่อย ตัวนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ Chaos Mancer ตัวนี้เนี่ย ได้สัญลักษณ์นี้เริ่มต้น ได้ลูกเต๋าเจ็ดอันเลยนะ เริ่มต้น ได้ mana เริ่มต้นสี่นะครับ แต่จะไม่ได้ mana ขาวเลยสักอันหนึ่ง อ่า ตัวนี้เวลาเราเล่นความสามารถ ทิ้งการ์ดนะครับ ความสามารถ ความสามารถที่ได้จากพวกไอ้นี้ เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อน ไอ้ที่มันเตะๆอยู่ไหนวะ อ่า นี้ก็ได้ พลังนี้ คือเวลาเราเล่นการ์ดพวก alteration ใช่ไหมครับ แล้วเราทิ้งการ์ดเนี่ย ปกติ ปกติมันจะให้เรา reroll ลูกเต๋าแค่สองลูกนะครับ คือลูกเดียวสองครั้งก็ได้ หรือว่าจะสองลูกลูกละครั้งก็ได้ ทำไงก็ได้นะครับ ให้มัน reroll สองครั้ง แต่ ถ้าเราเล่นเป็น Chaos Mancer เนี่ยความพิเศษคือเวลาเรา reroll ครับ เรา reroll ได้สี่ลูกเลยนะ ก็เป็นสายแบบปั่นป่วน เพราะว่าทอยมั่วไปเรื่อยๆนะครับ ก็เนี่ย คือตัวละครสี่ตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ค่าเริ่มต้นไม่เหมือนกัน พลังเริ่มต้นก็ให้มาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเล่นก็ ลอง คำนวณดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะ ไปอ่านเองเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดว่าผมอธิบายไม่เคลียร์นะ บางทีผมอธิบายแบบเร็วๆ อยู่ตรงนี้นะ Class Explained ก็คือตรงนี้ เมื่อกี้ที่ผมบอกไปตัวธาตุแสงเนี่ยครับ เราเริ่มต้นมามันก็ได้การ์ดไม่เหมือน ไอ้พวกเนี้ยมันจะได้การ์ดไม่เหมือนชาวบ้านเห็นไหมครับ ตัวเนี้ย มันได้การ์ดตัวนี้มา ส่วน Elementalist ก็จะได้การ์ดตัวนี้มานะครับ สัตว์วิเศษหกตัว อยู่ตรงนี้นะ ผมอธิบายใน rulebook ด้วยเลยนะครับ Solo Player นะครับ Solo เวลาเราจะเล่นคนเดียวก็ดูได้ตรงนี้นะ อ่า นี่นะครับ ให้ดู rulebook แบบเร็วๆนะ ตั้งแต่ตอน Set Up ตอน ที่เราเริ่มเล่นนะครับ Take and Pay Take Take อะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ เวลา Pay ยังไง เวลาเติมการ์ดเติมของ แล้วก็เวลา Reset เวลาเรา cast เสร็จเราได้คะแนนยังไงนะครับ เมื่อกี้เวลาเรา cast ไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าคะแนนเราอยากจะบวกเพิ่มเนี่ย มันสามารถบวกได้ด้วย ลูกเต๋าที่เหลือด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะตกข้ามไป บางทีเราไล่ไปแล้วใช่ไหม แล้วเราอยากให้มันเกิด Equilibrium อย่างเงี้ย แล้วเราได้ rune ได้แปด ได้อันนี้ได้สิบใช่ไหม เราอยากได้เพิ่ม rune อีกสองทำไง เราอาจจะทิ้ง แล้วลูกเต๋าเรายังเหลืออีกสองลูกพอดี เป็นหน้าไฟอย่างเงี้ยสองลูก เราก็ บอกว่าอ่ะลูกเต๋าอีกสองลูกบวกให้มันเป็นสิบ สิบอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ หรือว่าจะทิ้ง ตัวของ Ore City นะครับ เพชรขาวที่มีบนกระดานเราเพื่อเพิ่มพลังก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ลองเล่นดูนะครับ คือส่วนตัวเมื่อกี้ผมเล่นกับน้องมินแล้วนะครับ แพ้ มินเทคนิคคือไงครับ อธิบายหน่อยครับ
เล่นเก็บ ใบพวกนี้ค่ะเน้นเก็บคะแนนตรงนี้อย่าไปโฟกัสตรงนี้เยอะ
เออ ก็คือ พี่ พี่พยายามจะแบบ เอ้ย จะเอา Equilibrium ให้ได้ จะเอาโบนัสนู่นนี่นั่น แล้วก็เก็บสัตว์ได้สองตัว แต่สุดท้ายแล้วสัตว์ไม่ได้ช่วยอะไรเลย คะแนนมันบวกนิดเดียว
<laughs> คะแนนมันน้อยอันนี้คะแนนเยอะกว่า
เออ อันนี้คะแนนเยอะกว่า แล้วก็มันง่ายกว่า มันแค่ แค่เหมือนกับหา หาให้มันแบบไล่ได้รัวๆ ก็ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่แน่ใจนะ ถ้าเล่นสี่คนมันอาจจะตัดกันที่สัตว์อ่ะ
อืม
มันอาจจะไม่ได้ไล่ง่ายขนาดนี้ แต่ถ้าเล่นสองคนแนะนำว่าไล่แต่เวทอย่างเดียว ไม่ต้องไปสนใจโบนัส และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของเกม Mercurial นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยยังไง ถามมาได้นะครับ พิมพ์ในคอมเมนต์นะ แล้วก็ใครเล่นเคยเล่นเกมนี้แล้วก็กดไลค์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์คุยกันมาได้นะ แล้วก็เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ ในการสอนเล่นเกม วันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย โอ เอ Furniture More than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ